แต่ TND เขายังยอมทำอ่ะ ที่นั่นโคตรโหด
อยากให้เจปันพัฒนาเลยไม่มา เพราะว่าถ้าผมไม่มาเจปันก็จะไม่คุยกับใครแล้วก็ตั้งใจทำเหมือนผมครับ เจเจอดมาก
สวัสดีครับผมมาอยู่ เววาป้อมครับผม
โอเคไปไป
วิดี
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปกันครับผม
ลบลบลบน้องไม่ไปเลย
ไปนะดูนี่นะ
คุณปั้นเรียกบอล
เป็นไรเนี่ยเดี๋ยว
พร้อมแล้วมาเลย
7 8 9 10 11 12 13 14 15
ดัง
7 8 9
เหมือนตอนคุยหน่อย
22
มังกรอย่าโกง
25
เอาบอลออกไป
27 28 29
อย่าโกงอย่าโกง
32 33
เกบอ ทั้งหมดแถวตรง หน้ากระดานดิ หน้ากระดานเร็วๆได้ยินไหมเนี่ย
นี่ถอยไปน้อย
สงสัยต้องมาอยู่กับครูปีโป้แล้วมั้ง โอเค ท่าแรกก่อนเลยที่เราล็อกหนึ่งเลยทุกคนเพิ่ม action ในการล็อกบอลหน่อยไม่ใช่เลี้ยงมา แล้วก็ล็อก อย่างนี้มันธรรมดาเกินไป นะเวลาเลี้ยงบอลไปเนี่ยปุ๊บเหมือนจะยิงบิดเอวบิดสะโพกบิดขานะเหมือนจะยิง
บอลมันกินน้ำหนัก
ปึ้งกลับมาได้แล้วใช่ป่ะแต่ทุกคนเลี้ยงมาอย่างเงี้ยถามว่าคู่ต่อสู้เขาจะ กลัวไหมเขาจะเสียจังหวะไหมใช่ป่ะสมมติคุณแบงค์เนี่ยจะยิงเนี่ยเห็นป่ะทุกคนชะงักไหมทุกคนเฮ้ย จะยิงอัดเราหรือเปล่าวะใช่ป่ะแต่ทุกคนคุณแบงค์เลี้ยงมาอย่างเงี้ยทุกคนชะงักไหม ไม่ แต่ทุกคนคุณแบงค์ถามว่าเนี่ยจะหลอกคู่ต่อสู้เนี่ยถ้าทำไม่ได้ทำให้เขาเสียจังหวะเนี่ยโอกาสที่จะหลอกเขาเนี่ยง่ายไหม ใช่ป่ะเหมือนกับเราเลี้ยงไปเนี่ย ก้าววิ่งมาด้วยความเร็วเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บครูแบงค์แค่ล็อกอย่างเงี้ยก้าวเอาไปกินแน่เลยใช่ป่ะเห็นป่ะเวลาเล่นบอลไก่ก้าวทำไมก้าวมันถึงแย่งบอลได้ง่าย เพราะก้าวมันวิ่งมาเร็วมากเลยแต่ทุกคนไม่เลือกที่จะ ทำอะไร ทำลายจังหวะหรือโยกสร้างจังหวะ ก้าวมาทุกคนก็ปึ้งเสร็จก้าวมาถ้าสมมติก้าวมาโยก คนวิ่งมามันก็ต้องทำไมแล้ว ชะงักแล้วใช่ป่ะเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนตอนซ้อมอ่ะ ถ้าทุกคนไม่ฝึกที่จะหลอก ทุกคนก็จะหาจังหวะไม่เจอโอเคป่ะ เพราะฉะนั้นพอไปถึง จุดที่ครูแบงค์จะให้ล็อกบอลแล้ว ใส่ action ในการล็อกบอลหน่อยนะปึ๊บปึ๊บยิงล็อกเห็นป่ะ เข้ามามีจังหวะได้ยิงเลยถ้ามันไม่ถนัดก็แตะไปอีกหนึ่งที ไปเลยเร็ว ง้างเท้าเหมือนจะยิงแล้วก็ปิดบอล เลี้ยงบอลไปรู้ดิว่าเราจะผ่อนตรงไหนอ่ะ
บอล
นั่นแหละแบบมอร์ฟินนั่นแหละก้าวเหมือนจะยิง เหมือนจะยิงประตูนู้นน่ะเหมือนที่คุณโป้ยืนอยู่น่ะแต่ไม่ยิงล็อกกลับมาเหมือนจะยิงบอล นั่นแหละหาจังหวะให้เจอฮานิน ฮานินถ้ามันไม่ถนัดแต่งมาอีกทีนึงนี่แล้วก่อนยิงมองโกด้วย
ฝั่งนี้นึง
เป๊ไม่มีจังหวะเลยหลอกจะยิงก่อน ง้างเท้าจะยิงครูปิโป้น่ะง้างเท้าจะยิงโกนั้นน่ะ หามังกรเหมือนจะยิงโกนู้นน่ะ แต่ไม่ยิงล็อกบิดกลับมาดี
บอลมันไม่มีน้ำหนักใช่ไหม
ยิงเลยยิงเลย
เวก็ใส่แซงหน้า
ตรงเงยหน้าจะยิงเงยหน้าจะยิงบิด ดีดูจังหวะด้วย ฟินแลนด์หนูมาล็อกตรงนี้ยังไม่ผ่าน marker
ยกเก่งไว้ฟาน ยกเก่งไว้ดิยกเก่งไว้ดิ
ยิงแรงๆ action น่ะ จะหลอกคู่ต่อสู้อ่ะมี action เยอะ
อยากให้เจฟันพัฒนาเลยไม่มา เพราะว่าถ้าผมไม่มาเจฟันก็จะไม่คุยกับใครแล้วก็ตั้งใจทำเหมือนผม ที่เจฟันไม่มาแล้วผมก็ตั้งใจทำ แทบจะติด top แทบจะติด top 3คนเก่งอยู่แล้วเนี่ย
ทีนี้ชุดเด็ก
ถ้าเจฟันไม่มา
เดี๋ยวจะให้เลี้ยงแบบชุดโปรแล้ว
แต่ถ้าเจฟันมานะโห รู้ตกอยู่ top 100ไปเลย
แล้วก็กลับมาอยู่ที่เดิม
เจ๊เจี๊ยบนี่แบบชูบอลใหม่ ฟื้นฟูบอล ดูขาด้วย เลื่อนบอลเทพเจ้าอ้าวอยากเก็บ
มาอยู่ตรงนี้
บอลรับ แล้วผมเอาบอลจากมันมาจันลัน
ต่อไป
ใช่ครับ
เยี่ยมเฮ้ยปั้น2คะแนนแล้วนะ ปั้น2คะแนนแล้วดูนี่ใครจะได้เยอะสุด
มีอะไรจะบอกเจเจไหม
เจเจอดมาก
ไปเจเจ0
เจเจอ่อนจริง
ไหนดูตัวเองนี่คนไม่อ่อนอ่ะไหนยิงนี่เข้าดิ
ไหนคนไม่พอ
ไม่เอาฟานให้คะแนนฟานใกล้เกิน ฟาน0คะแนน
ได้ครับปากทั้งสองคน
ตอนนี้คุณปั้น2เว0
กะน้ำหนักด้วย
ปั้นเก่ง
ปั้นกระชากมาเลย เอาเลย
ใครเป็นต่อเฮ้ยฉัน
โอเคปั้นไม่ได้คะแนน เคกับศูนย์เลย เจ๊หนึ่งอะไรครับ เวหนึ่ง
อ๋อ หนึ่งแล้ว
มีปั้นคนที่ไข่โอเคปั้น3ปั้น0ไม่ถอยหลังยิงไม่ถอยหลังยิงเอาเลยเจ๊ศูนย์เจ๊หนึ่งน้ำมันไม่เข้าไม่ได้คะแนนไปเลย ถอยหลังนี้
เราไม่ต้องการ
ขวาคุณ
เราต้องการผู้ใหญ่
สวยไปยอม คุณต่อไป เก็บบอลดีฮันนิน สวยป่ะ เฮ้ย อ่านจังหวะ
อันนี้เป๊ะ
ทีมที่บอล ไปคุณจะไป
ต่อไปใครโดนตีอยู่ที่พื้นนะตีไอ้บิ๊กอย่าให้บิ๊กมังกรเบียดเบียดเบียดดีมาก
ไปคุณจะไป
เนี่ย หาจังหวะเข้ามาตรงกลาง
เจเข้าดิเจมังกรเข้า เจเป็นถอยมาก่อนค่อยเลี้ยงขึ้นไป ให้น้องมาเล่นกันก่อนไป ปล่อยมันเล่นเนี่ย
เล่นเลยเล่นเลยหลอกเลย หลอกมังกรเลยปูนเฮ้ยอีกตัวหนึ่ง
มังกรพอ
อีกคนหนึ่ง
เอาไงฟานช่วยหน่อย
ไปน้องก้า ก้า มาแล้ว ตีลังกาได้เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
ส่งให้น้อยส่งให้ไหมส่งให้น้องไหม ไป
มันได้บ้าน
เฮ้ยรอดดาบไปแล้ว
เตะ
มังกรใจร้อนอ่ะ โอ้รอดดาบน้องเลยเหรอ
เสีย
เข้ากลาง
เขาโกทโม
เดี๋ยวก่อนนึงฟ้า
กงไปฝาน
มังกรขึ้นหน้าไปเลยมังกรกับฟิแลนด์อ่ะ เก้าไปเล่นกลางกับคุณ มังกรกับฟิแลนด์ไปเล่นหน้าเลย อะไรอ่ะ
เข้มสแกนข้างหลังหน่อย
มังกรมังกรมังกร
ขาไประวังเข้มอย่าเสียบ เข้มสีส้มมองเลยอ่ะ
หลังเลยดิหลัง
นี่ระวัง
เอา
เยี่ยมไหม
กาก็นั่น
สีส้มยืนดูอ่ะ
ก็เตะ
เยอะแยะ
พี่เล่นแบ็คไม่ใช่หรอเขาบอกเล่นกลางคุณ
ไปขึ้นหน้าเลยเนี่ยเราทำกลางไว้ไปที่ต้นไม้พอ
นี่แหละผมอยากอยู่หลัง
ก้าวไปก้าวไปที่มากลางนี่เราสวนหน้าตัว
การเท่าไหร่เราก็ได้
เนี่ยอ๋อ
พุ่งพุ่งพุ่ง
สแกนไปด้วย
หลังเข้า
ไป
ไล่หน่อยหลังเข้าไม่เปล่า
ไปฉีกไปก่อน
ก่อนตันไว้ตันไว้
ไปก่อนต้องก่อน
คิดอ่ะ
วนเป็นไหนได้ช่วยพี่คุณหน่อยช่วยพี่คุณหน่อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เก็บหลังเฮ้ยเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้นี่โอ้เราบอกเริ่ม
เอ้ยเราเป็นบอลไม่จ่าย
เรา
เดี๋ยวไหว เอาไปเร็ว
ลูกท้ายลูกท้าย
ไปเร็วล่ะ
ไปเข้าชนะเลยไปยิงเข้าชนะเลย ไปยิงเข้าวิน เฮ้ยยิงเอา เยี่ยมมากเยี่ยมไป
เอ้า
ตายเยี่ยม เฮ้ยเฮ้ยเยี่ยมมาก ยัง เล่นมาเดี๋ยวมีแต่คนเดียวไปเป็นกู เดี๋ยวปล่อยกลับ คนเดียวมา กลับมาเล่นอยู่
ไปก่อน
เป็นเราเยี่ยม
แข่ง แข่งเลยไปเลยกลับเอาไปไป
ไม่มาไม่มาไม่แล้วเฮ้ย
ตาลาตาลวก
อันนี้นะตัวลอง ไม่รู้นะ ทำไมบอกอ่ะ ตัวลองครับผม
โอ้ แบง
ปีโป้
ทั้งหมดเลิกแถว FINDRAGON นี่ไม่ใช่เหรอไปคุณ
สว่างนี่
ไม่เห็นอ่ะ
พี่ตาโก้
คุณป้ารอก่อนลูกอย่าเพิ่งใจเย็นๆ
คุณปั้นไม่ได้มานานลืมแล้ว
ไม่ได้มานานลืม
โทษแท็กโทษแท็ก
ใครมันเหยียบ
ไปสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ด้วย